สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลบิมอีกแล้วนะคะวันนี้บิมพามาชมรถราคาแสนต้นๆเท่านั้นแสนต้นจริงๆ ใครที่ซื้อสดรับรถรับเล่มนะคะ คันนี้ติดบูโรออกรถได้เครดิตอะไรก็ออกรถได้ ไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง คันนี้เป็นอันติส หนึ่งจุดหก ตัว E ตัวนี้มี เอ บี เอส ด้วยนะคะลูกค้าคะใครที่มองหารุ่นนี้หาซื้อพอขับรถไปส่งลูกโรงเรียน ไปมหาลัย เอาพอได้ขับแถวบ้าน คันนี้เหมาะมากค่ะ และที่สำคัญเป็นรถบ้านเกรด A ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กระจังหน้ากันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสีดำรังผึ้ง ส่วนไฟตาค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟตา multi-reflector ด้านข้างนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นปี ยี่สิบสี่ เลยขอบ สิบห้า ล้อฮันลอยจากโรงงาน ไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวไฟตามดนะคะ แล้วก็ภาษีพรบปี หกเก้า ไม่ขาดไม่เกิน ถ้าขาดเกินร้านดูแลทำเอกสารให้ ฟิล์มติดมาแล้วรอบคัน คิ้วกันสาดก็ตกแต่งมาให้เรียบร้อย เมื่อจับจะเป็นโครเมียมตามรุ่นเลย สเกิร์ตข้างตกแต่งมาให้เรียบร้อยรอบคัน คันนี้ขับดีมาก เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้สัญลักษณ์โลโก้อันติสพันหกนะคะ ตัว E แล้วก็ที่เก็บของด้านหลังนะคะยางอะไหล่แม่แรงประแจอยู่ในนี้หมดเลย ไปดูข้างในกันค่ะ ส่วนด้านในค่ะ สวยๆเดิมๆเลย เป็นรถบ้านแท้ๆเลย พวงมาลัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นหุ้มหนัง แล้วก็คอนโซลกลางค่ะ เล่นซีดีได้ วิทยุได้ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เกียร์ออโต้ ที่เก็บของด้านข้างเยอะแยะเลย แล้วก็เบาะนี่คือเบาะกำมะหยี่ที่ถูกต้องจากโรงงาน คือเบาะแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะไปดูกัน เขารักษารถปีเก่า แต่สวยอย่างนี้ได้ยังไงมาดูกันสิ สวยมาก เบาะเดิมๆเลย เบาะที่ถูกต้องสำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะ ติดต่อเซบิมาได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สอง สาม สี่ สี่ ค่ะ พิกัดนัดชมรถจริง ร้านติดกับปั๊มเชล เส้นโรบินสันสกลนครนะคะ หรือช่องทางการติดต่ออื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ไลน์ แอด YouTube แล้วก็ขายดี รถที่ร้านขายแต่รถเกรด A